สวัสดีครับอยู่กับผม Chon Garden Nature นะครับวันนี้เราก็จะมาทำการวัดขนาดนะครับซึ่งเป็นวันที่เรารอคอยนะครับใครที่กำลังรอคอยคลิปใหม่ นะครับแล้วก็อยากรู้แล้วนะครับว่าเดือนนี้น้องก้อนเงินก้อนทองเนี่ยจะโตขึ้นกี่นิ้วนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้อากาศหนาวนะเต่าหลายๆบ้านเนี่ยจะไม่กินอาหารนะครับแล้วก็นอนนิ่งๆเนาะ แต่สองก้อนเงินก้อนทองเนี่ยมีปัญหาบ้างนะครับในเรื่องการกินเนาะเพราะว่าอย่างที่รู้กันครับอากาศมันเย็นนะ เดี๋ยวเราไปวัดขนาดกันเลยนะครับ จะได้รู้ว่าน้องเนี่ย โตขึ้นขนาดไหนวันนี้ผม เจออุปกรณ์การวัดแล้วนะจากที่ที่แรกเนี่ยใช้ไม้บรรทัดนะครับ เพราะว่าหาตลับเมตรอันนี้ไม่เจอนะวันนี้เราเจอแล้วเดี๋ยวเราไปวัดกันเลยนะครับโอเคไป เอาละครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องก้อนเงินก้อนทองนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เพิ่งจับอาบน้ำเนาะอาบน้ำอุ่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเพราะว่ามอมแมมเหลือเกินนะ ผมไม่ได้อาบน้ำมานานนะครับหลายวันนะครับ เพราะว่าอากาศ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนาวนะอากาศหนาวนะก็เลยต้อง งดการแช่น้ำนะครับ แต่ก็ยังได้ตากแดดอยู่นะงดการแช่น้ำแต่ก็ยังได้ตากแดด วันนี้เราก็มี ยอดผักนะเป็น ยอดผัก ผักกาดผักคะน้านะครับยอดผักคะน้าไม่ใช่ผักกาดยอดผักคะน้านะครับนี่ อาจจะเป็นคะน้าต้นเล็กก็ได้นะครับนี่เราเอามาล่อเขาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจับตัวหนึ่งวัดตัวหนึ่งจะมากวนครับเราก็เลยต้องมี อะไรล่อเขาสักหน่อยนะครับผม เราจะเริ่มจากการวัดเจ้าก้อนทองนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะวัดเจ้าตัวนี้นะก้อนทองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจับหงายท้องก่อนนะ เจ้าก้อนทองนอนหงายท้องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดนะการวัดก็อย่างที่เคยนับมุมนี้ปลายนะ ปลายแหลมบนถึงปลายแหลมล่างนะไม่ใช่วัดจากข้างบนนะครับเราวัดจากมุมนี้นะเวลาวัดขนาดเต่านะ ใครที่ อยากรู้ว่าเต่าของเราเนี่ยโตขึ้นกี่นิ้วให้วัดแบบนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะ มาจรดที่ตรงนี้นะครับ ดู ผมขออนุญาตนะ จัดองค์ประกอบนิดนึงนะครับ ให้มันพอดีเนาะไม่อยากโกงกันนะครับ13 นิ้วนี่เห็นแล้วนะ 13 นิ้วครึ่งนะครับ13 นิ้วครึ่งสำหรับเจ้าก้อนทองของเรานะครับผม อาจจะเลอะๆหน่อยนะเพราะว่าล้างไม่ออกนะ เป็นอึที่แข็งตัวนะครับ13 นิ้วครึ่งนะไปแล้วนะครับก้อน ทองของเราน่าจะโตขึ้นมาครึ่งนิ้วเองนะ เพราะว่าเดือนนี้ไม่ค่อยกินอาหารนะครับอากาศเย็นเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาน้องกลับปกติก่อนนะครับผม นะครับอันดับต่อไปนะครับหลังจากที่วัดเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะก้อนทองของเรานะครับ13 นิ้วครึ่งเราก็ถึงคิวเจ้าก้อนเงินแล้วนะครับกำลังกินเลยไม่อยากจะเข้าไปรบกวนเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจับน้องหงายท้องนะครับ เราจะได้วัดขนาด เขาได้เต็มที่นะ โอเค มาถึงแล้วนะครับเจ้าก้อนเงินเนาะก้อนเงินนี่จะเลอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเต่าที่ชอบนอนทับอึนะ อันนี้ผมขัดแล้วนะ ไม่ออกแล้วก็กลัวน้องจะเจ็บนะครับก็เลย ปล่อยไว้เท่านี้พอนะครับ ปล่อยไว้เท่านี้พอนะ จะขัดออกหมดเนี่ยก็ได้นะครับแต่น้องกลัวน้องจะเจ็บนะโอเคเรามาวัดกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทาบ ตลับเมตรก่อนนะ ก้อนเงินเนี่ยเดือยเขาจะ งุ้มขึ้นหาคางตัวเองนะเลยต้องโค้งลงนิดหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ยอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้ใจเย็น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 เย็น ใจเย็นเย็นนะลูกใจเย็นเย็น พอวัดขนาดแป๊บหนึ่งนะ จะขอวัดแบบเร็วๆเลยนะ ผมจะจับตรงนี้ก่อนนะปุ๊บ โอเค แล้วเรามาวัดตรงนี้นะครับ ก้อน โหก้อนเงินของเราแซงก้อนทองไปแล้วนะครับ14 นิ้วไปแล้วนะครับ14 นิ้วไปแล้ว แต่เดี๋ยวดูตัวเล็กกว่าเพราะว่ากระดองเขางุ้มเนาะ กระดองเขางุ้มนะครับ14 นิ้วไปแล้วนะครับ โอ้โห แซงพี่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจับหงายท้องคืนก่อนนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวัดขนาดก้อนเงินก้อนทองนะ ถ้าเกิดใครได้ความรู้นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะเดี๋ยวก็ได้ความรู้ไปจากคลิปนะว่าการวัดขนาดเนี่ยวัดกันแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยใช้วิธีนี้วัดประจำนะ ทุกๆเดือนนะครับผมแล้วก็ วันนี้เนี่ย ได้รู้ว่าเจ้าตัวน้องเนี่ยก้อนเงินของเราเนี่ยตัวนี้นะตัวนี้ แซงพี่ใหญ่ไปแล้วนะครับแซงก้อนทองไปแล้วนะครับครึ่งนิ้ว จากที่ตามอยู่1นิ้วนะ แล้วก็สำหรับการกินนะครับก็ยังกินได้ปกตินะสำหรับก้อนเงินก้อนทองอากาศหนาวเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ย จับน้อง อาบแดดนะครับทุกๆเช้านะครับซึ่งแดดเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการกินอาหารของเขาจะกินเยอะกินน้อยเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิในร่างกายของเขานะครับ เขาเป็นสัตว์เลือดเย็นเนาะถ้าอุณหภูมิในร่างกายเขาอุ่นครับเลือดเขาอุ่นพอนะ ที่จะ ย่อยอาหารนะครับเขาก็จะกินเยอะปกติเลยนะอากาศเย็นไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ส่วนเรื่องที่ช่วงนี้เนี่ยน้องโตช้านะครับโตช้าแต่ก่อนเนี่ยพุ่งเดือนละครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วเลยนะ ช่วงนี้โตช้านะครับก็จะขึ้นแค่ 3-4 ขีดนะครับ 0.3 นิ้ว 0.4 นิ้วนะครับโตขึ้นมานะเพราะว่าเราเนี่ยทำการ ลดปริมาณอาหารเม็ดลงนะครับ ลดปริมาณอาหารเม็ดลงเพื่อ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ไม่อยากให้น้องโตเร็วเกินไปนะเดี๋ยวกระดองเขาจะไม่ แข็งแรงนะครับ โดยเราเนี่ยจะให้เป็นพวกผักที่มีแคลเซียมสูงๆแทนนะซึ่งก้อนเงินก้อนทองเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการขับยูริกนะครับไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่าขับกันทุกวันครับกินผักใบอ่อนยูริกเยอะนะแต่เขาขับทุกวันออกมาเป็นน้ำนะครับไม่เป็นก้อนนะ ก็เลยกินได้สบายๆนะครับ ในเรื่องของการกินผักเนาะ ส่วนผักที่ผมให้เนี่ยก็จะเป็นพวกผักที่ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงอย่างพวกคะน้าเนี่ยแข็งนะครับ แล้วก็พวก อะไรนะ แครอทนะครับแครอทก็ให้เนาะแล้วก็ฟักทองนะครับฟักทองนี่ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับให้เขาเหมือนกันเนาะ เดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะว่าฟักทองเนี่ยให้ยังไงนะครับ แต่ฟักทองเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะผสมกับพวกผักใบอ่อนนะเพราะว่าฟักทองเนี่ยแข็งนะครับก็จะผสมผักใบอ่อนได้ดีนะครับ ส่วนหญ้านั้นช่วงนี้ก็กินนะครับกินแต่เป็นหญ้าที่ค่อนข้างจะแก่นิดนึงนะ หญ้าเขียวๆหายากนะครับถ้าเราไม่มีแปลงปลูกของเราเองนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูแล้วก็ดูมาถึงตรงนี้นะครับผม หากมีอะไรผิดพลาดนะครับผมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม นี่นะครับก้อนเงินของเรากินอยู่นะ ภูมิใจเหลือเกินแซงพี่ไปแล้วนะครับ ส่วนเจ้าตัว พี่นั้น ขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วเองนะจากครั้งที่แล้วเนี่ย13 นิ้วเต็มนะครับ น้องนี่ไป14แล้วแต่ดูทรงน้องเนี่ยตัวเล็กกว่านะครับ ถ้าดูจากด้านบนนะตัวเล็กกว่าเห็นเลย นะครับ เพราะว่าเขาทรงเขาไม่หนานะครับทรงเขาไม่หนาแต่ ใต้กระดองเขาเนี่ยเขางุ้มขึ้นนะครับ งุ้มขึ้นเข้าหาคางนะถ้าจะเห็นได้จาก นี่นะครับ ก้อนเงิน ของเรานะครับ แล้วก็ขอแจ้งในทุกๆคลิปเลยนะครับที่หลายคนยังสงสัยหรือว่าคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะว่าหลังขาวๆน้องเนี่ยเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะครับหลังที่เป็นแบบนี้นะเนี่ยขาวๆแบบนี้เป็นอะไรนะครับเป็นอะไรใครอยากรู้นะผมก็จะบอกนะ ในทุกๆคลิปเลยบางคนก็รู้แล้วนะครับ เกิดจากการหงายท้องนะครับเกิดจากการหงายท้องเนี่ย เป็นพื้นกระเบื้องอย่างนี้นะครับกระเบื้องไม่ใช่กระเบื้องลื่นนะเป็นกระเบื้องแบบ ห้องน้ำอ่ะมันจะสักๆนะ พอหงายท้องเนี่ย เราไม่อยู่นะผมไม่อยู่นะครับผมไปทำงานเนาะ เราไม่ได้เฝ้าเขา24ชั่วโมงนะครับเขาหงายท้องแล้วก็พยายามจะพลิกตัวกลับ นะครับถูไปถูมาถูไปถูมานะครับ หมุนไปหมุนมาจน มันถลอกแบบนี้นะ ถามผู้รู้แล้วนะครับถามผู้รู้เรียบร้อย ไม่มีโอกาสหายนะครับเป็นแบบนี้ จนตายนะครับ ไม่หายนะแต่กระดองเนี่ย ก็มีการสึกหรอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแต่นี้มันผิดวิสัยธรรมชาตินะครับถ้าเป็นหงายท้องบนพื้นดินนะจะไม่เป็นแบบนี้เลยนะ จะไม่เป็นแบบนี้แล้วก็อาจจะพลิกตัวกลับเองได้นะครับแต่บนพื้นกระเบื้องเรียบๆอย่างนี้นะเขาพลิกตัวกลับไม่ได้นะครับเขาเลย นี่นะครับสึกหลอไปเลยนะครับ สึกหลอไปเลยจนแบบแทบจะ มีเลือดเลยนะครับบางทีเห็นเป็นแบบเป็นเลือดซึมออกมาเลยนะ เพราะว่าเขาหงายท้องเนาะ เจ้าก้อนทองของเรานะครับผม เป็นไง อันนี้เป็น ต้นอ่อนผักคะน้านะครับต้นอ่อนผักคะน้านะ แบบปลูกมาแล้ว ยังไม่ทันโตนะต้นเล็กๆประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ก็ตัดมาให้น้องได้กินเลยนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรแล้วนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดนะอย่างที่ผมเคยบอกนะผมก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับน้องก้อนเงินนะครับที่กำลังกินนะครับผม แล้วก็ เจ้าก้อนทองของเรานะครับที่กำลังนอนสบายใจอยู่ตรงนี้นะครับผม ไม่ยอมกินนะใส่อุณหภูมิยังไม่ได้นะครับผม อุณหภูมิร่างกายยังไม่ได้ ก็เลยยังไม่อยากกินนะ เนี่ยมีสนใจนะแต่ยังไม่กิน อ่ะ โอเคครับ ลากันไปด้วยภาพการกินของน้อง ก้อนเงินแล้วกันนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย